ค่าพยากรณ์ดวงชะตาผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ เอ่อ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เอ่อร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็มากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe นะคะ ขอบคุณมากๆ นี่เป็นการพยากรณ์ในเดือนตุลาคมนะคะ ของชาวราศีสิงห์ เอ่อ พลังงานโดยรวมนะคะ เดือนนี้นี่นะ เป็นเดือนที่ดีนะคะ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะคะ เป็นเดือนที่คุณจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดนะ ความเศร้า ความทุกข์นะคะ เดินหน้าสู่ความสำเร็จสมหวังนะคะ ความร่ำรวย ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไพ่ตรงกลางนะคะ อันนี้เป็นไพ่หนึ่งเหรียญนะ The Ace of Pentacles อันนี้เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ อันนี้เหมือนกับว่าโชคลาภนะคะ หมายถึงการเริ่มต้นนะคะ จากเขาเรียกว่ามาจากสวรรค์นะคะ เป็นโอกาสนะคะ ที่จะให้เรานะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ที่จะมีความมั่นคงอย่างยั่งยืนในอนาคตนะ ถ้าเกิดว่าหน้าไพ่พลังงานเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ เหมือนกับชาวราศีสิงห์ที่มีความทุกข์นะคะ มีความทุกข์ใจนะคะ สาม สามดาบนะคะ หมายถึงความทุกข์ใจนะคะ เรื่องกัดกลุ้มใจนะคะ ทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ คุณจะปลดปล่อยมันไปได้ในเดือนนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นไพ่หกดาบนะคะ Six of Swords อันนี้หมายถึงว่าผู้หญิงคนนี้เขาพาลูกขึ้นเรือนะ เรากำลังจะให้จ้างให้ผู้ชายคนนี้นะ พาย พายเรือพาเขาไปสู่โลกของเขานะ หมายถึงว่าคุณตัดสินใจแน่วแน่นะคะ ที่คุณจะไปข้างหน้า คุณจะละทิ้งความเจ็บปวดนะคะ คุณจะดึงดาบที่มันฝังใจคุณอยู่นะคะ คุณจะกรีดแผลของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เปิดมันออกนะคะ แล้วคุณก็จะไปข้างหน้านะคะ คุณจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีในอดีตนะคะ แล้วเดินไปข้างหน้านะ เดินไปสู่การเริ่มต้นใหม่นะ ไพ่อยู่คู่กันนะ คุณ พอคุณไปข้างหน้านะ คุณไปเจอโลกของคุณ คุณก็จะได้พบโอกาสที่ดีนะคะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้คุณนะคะ ไปในโลกใบใหม่ โลกที่สดใสกว่าเดิม อาจจะไปไกลถึงเมืองนอก อาจจะไปในที่ที่คุณไม่เคยไปนะคะ เป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆของคุณด้วย The World นะคะ หมายถึงการจบนะคะ เมื่อมีไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่านะคะ จะจบของสถานการณ์สิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้จบธรรมดา เพราะว่าคุณได้เริ่มต้นด้วยนะคะ ก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังจะจบ โปรเจกต์ที่คุณกำลังทำอยู่ในเรื่องของการงาน ความเครียดในเรื่องของการงานนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะ มันจะจบในเดือนนี้นะคะ The World หมายถึงการจบแบบ แบบชัยชนะนะคะ คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ เป็นความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ ทั้งเขาเรียกว่าในเรื่องของ อ่าจิตใจด้วยหมายถึงว่าคุณรู้สึกสมหวัง คุณรู้ถึงชัยชนะที่คุณจะได้รับนะ คุณสมหวัง คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็นำมาซึ่งเงินทองให้คุณด้วย เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ เป็นการเป็นการจบแบบแบบชัยชนะนะ หมายถึงว่าคุณจะได้จบเหตุการณ์ที่ไม่ดีแล้วได้เริ่มต้นใหม่ หรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะ ที่มันมีความเครียดนะ เอาพลังงานของคุณไปทั้งหมดนะ เริ่มต้นมาด้วยการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีความเครียดนะคะ อันนี้หมายถึงว่าการที่คุณใช้นะ อันนี้พูดถึงในเรื่องของการงาน การใช้พลังงานของคุณนะคะ การได้ทำงานร่วมกับคนอื่น แล้วคุณก็ทำงานหนักกว่าคนอื่นนะคะ การทะเลาะเบาะแว้ง การไม่เข้าใจกันนะ การที่เขาเรียกว่าคิดกันคนละแบบ ทำงานกันคนละสไตล์นะคะ แล้วก็มาอยู่ร่วมกันนะ ถกเถียงกัน มีปัญหากัน รู้สึกว่าเราทำงานหนักกว่าคนอื่น รู้สึกว่าเราโดนเอาเปรียบ รู้สึกว่าไม่ได้รับอะไรที่ดีนะ ทำดีก็ไม่ได้ดี ไม่ได้รับคำชม แถมโดนว่าอีก แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะจบนะ คุณจะไม่สนใจ คุณจะเดินไปข้างหน้านะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะ คุณทำด้วยความตั้งใจนะคะ มัน ไม่ต้องไปสนใจก็เดินไปข้างหน้านะคะ คุณจะไปสู่โลกของคุณ คุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ สิ่งที่คุณทำนะ ไม่สูญเปล่านะคะ ทีนี้ในเรื่องของการงานนะคะ ต่อในเรื่องของการงานนิดนึงนะ ไพ่ ไพ่ใบแรกของคุณเนี่ย คุณได้ไพ่ The Magician อันนี้เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะ หมายถึงว่าไพ่เลขหนึ่ง นะ The Magician ก็เป็นผู้สร้างเหมือนกับ The Empress นะ แต่ The Empress คือผู้ให้กำเนิด การให้กำเนิดโอกาส แต่ Magician เป็นผู้สร้างนะคะ สร้างด้วยมือทั้งสองมือของเขานะคะ มีเหรียญ มีคทา มีดาบนะคะ แล้วก็ มีถ้วยนะ ก็คือครบนะคะ ก็คือหมายถึงว่าในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของอาชีพนะคะ ที่เป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าต้องใช้ความ เอ่อ เขาเรียกฝีมือนะคะ งานฝีมือ หรือว่างานที่เขาเรียกว่าต้องมีเขาเรียกความชำนาญนะคะ อย่างเช่นเป็นแพทย์นะ เป็นครูบาอาจารย์นะคะ หรือว่างานอย่างเช่นทุกๆอย่างอะนะคะ งานช่าง งานคอมพิวเตอร์ งานอะไรที่คุณมีความสามารถเฉพาะตัวนะ อันนี้จะเป็นงานเป็น เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีมาก แล้วคุณจะต้องใช้ความสามารถของคุณอย่างเต็มที่ นะคะ เพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จ อันนี้เป็นไพ่แห่งความสำเร็จทั้งสองใบนะคะ เป็นความสำเร็จคนละแบบนะ The World หมายถึงความสำเร็จ Completion หมายถึงว่าจุดจบของโปรเจกต์ที่คุณทำนะ มาถึงจุดสุดสุดของเขาแล้วนะคะ อันนี้ สิบถ้วยก็เป็นความสำเร็จนะ จบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจบแบบแฮปปี้สุขใจมีความสุขนะคะ หมายถึงว่าสิ่งที่เราทำนะ คุณจะเห็นถึงเขาเรียกว่าความสามารถนะ ศักยภาพของคุณนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณทำได้สำเร็จนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินนะ คุณก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะ ได้รับการพัฒนาในเรื่องของการเงินนะ มีคนจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ คุณอาจจะมีลาภลอยด้วยนะคะในเดือนนี้นะคะ แล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน มีความสุขสบาย สะดวกสบายนะคะในชีวิตนะคะ อันนี้ได้เก้า เก้าเหรียญนะคะ Nine of Pentacles นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะคะ แต่ว่าก็อาจจะต้องมีเรื่องให้จับจ่ายออกไปนะคะ เป็น เป็นเขาเรียกว่าใช้จ่ายไปโดยที่คุณก็ไม่อยากจะจ่ายนะ มันไม่ใช่ว่าใช้จ่ายไปด้วยความเต็มใจนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณจะต้องใช้ไปนะคะ โดยที่ ไม่อยากจะจ่าย ไม่ใช่ ไม่ใช่การพา เอ่อ ค่าใช้จ่ายที่คุณจำเป็นต้องจ่ายในแต่ละเดือนนะคะ แต่เป็นค่าใช้จ่ายที่มันเหมือนกับเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักเดือนนี้นี่ มีทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวัง นะคะ คือในเรื่องของครอบครัวถ้าใครมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีครอบครัวก็มีโอกาสที่คุณจะเขาเรียกว่ามีการรวมตัวกันของครอบครัว ถ้ามีการพลัดพรากจากกัน อย่างเช่นลูกกลับมาเยี่ยมพ่อแม่นะคะ หรือว่าสามีภรรยามีเวลาให้กันมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยว เดือนนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนี่จะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุด ใครที่มีความต้องการที่จะเดินทางไปต่างประเทศไปทำงานนะคะ ศึกษาต่อต่างประเทศนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งจะทำวีซ่าไปเที่ยวต่างประเทศก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไป นะคะ เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ ไปแล้วมีความสุขนะ สมหวังนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นโสด ก็มีโอกาสเหมือนกันที่คุณจะได้พบเจอใครใหม่ๆนะคะ เข้ามามอง เข้ามาเขาเรียกว่ามาแอบมองคุณ มาให้ความสนใจคุณนะคะ อันนี้คุณได้ไพ่ The Page of Swords อันนี้น่าจะเป็นคนในลักษณะธาตุลม นะคะ อาจจะเป็นคนในลักษณะธาตุลม หรือเป็นคนในลักษณะธาตุดิน นะคะ อย่างเช่นชาวราศีกันนะ ชาวราศี กัน มังกรนะคะ แล้วก็พฤษภ หรือจะเป็นในลักษณะธาตุลมนะคะ อย่างเช่นชาวราศีธาตุลมนี่ก็กุมนะคะ แล้วก็เมถุนนะคะ แล้วก็ตุลนะคะ สำหรับเดือนนี้นี่ชาวราศีสิงห์เขาเรียกว่าจะเริ่มที่จะมีความมั่นคง คุณจะเห็นถึงความมั่นคงในเรื่องของความรัก คุณจะเริ่มเห็นอนาคต คุณจะหลุดพ้นจากความเจ็บปวดนะคะ เพราะว่าคุณกล้าที่จะก้าวออกมาจากสถานการณ์ที่ไม่ดี คุณกล้าที่จะละทิ้งความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรให้คุณ คุณยอมที่จะเดินออกไป แล้วก็ละทิ้งความเจ็บปวดนะคะ คุณจะมีความเขาเรียกว่าความสามารถนะ ที่คุณจะเดินก้าวข้ามความเจ็บปวดของคุณออกมาได้นะคะ ในเดือนนี้นะคะ อันนี้เป็นไพ่สรุป ไพ่ใบแรกคุณได้ the, uh, the Ace of Swords อันนี้หมายถึงเป็นการเริ่มต้นที่คุณได้เริ่มต้นทั้งสองใบนะคะ The Ace of Pentacles แล้วก็ The Ace of Swords อันนี้เป็นเขาเรียกว่าความการเริ่มต้นที่จะได้รับเขาเรียกชัยชนะ อันนี้หมายถึงการเริ่มต้นที่จะได้รับความมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ถ้าคุณคิดตัดสินใจที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเดือนนี้นะคะ มันจะเป็นจังหวะที่ดีของคุณนะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่สิบถ้วยอีกแล้วนะสองใบ อันนี้เขาเรียกว่าความสมบูรณ์สมหวัง นะคะ ได้รับความสมหวังอย่างน้อยนะคะ ไม่ใช่ในเชิงของวัตถุ ก็จะเป็นในเรื่องของจิตใจนะทุกๆอย่างนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา การรวมตัวกันของครอบครัว การแต่งงานนะคะ ใครที่ต้องการจะแต่งงานในเดือนนี้ อาจจะมีคนมาขอนะคะ มามั่นหมายคุณ มาทำเขาเรียกว่า เอ่ออยากจะแต่งงานกับคุณ มาขอคุณแต่งงาน มีโอกาสสูงที่จะจบลงเอยด้วย เขาเรียกว่าการแต่งงานอย่างมีความสุข เพราะว่าได้ถึงสองใบนะคะ อันนี้คุณได้ไพ่ The Strength Strength ก็คือเป็นพลังนะ พลัง พลังก็เขาเรียกว่าพลังใจของคุณ เดือนนี้คุณมีทั้งสติปัญญาความสามารถ และคุณก็มีพลังใจที่เข้มแข็ง เพราะด้วยไพ่ Strength นี่แหละมั้งที่ทำให้คุณกล้าที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดของคุณ ไม่มองแม้แต่จะย้อนหันหลังกลับไปนะคะ ไปดูถึงความเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะ อะไรที่มันเหมือนกับว่าทะเลาะกันเป็นประจำ คุณจะต้องเสียสละในเรื่องของความรักมากกว่าคนอื่น คุณก็ไม่ได้รับอะไรดีๆกลับมา มีแต่ความเสียใจ คุณจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นอดีตในเดือนนี้ เพราะด้วยไพ่ Strength ใบนี้ก็คือพลังกาย พลังใจ นะที่เข้มแข็งของคุณนะคะ ผู้หญิงคนนี้สู้กับสิงโตด้วยมือเปล่า หมายถึงการที่เราจะเอาอุปผ่านอุปสรรค เอาชนะอุปสรรคในชีวิตของเรา นะคะ ด้วยพลังใจที่เข้มแข็งของเรา นะคะ ถ้าคุณจะเห็นว่านะสิงโตก็แลบลิ้น แสดงว่าถ้าสัตว์แลบลิ้นแบบนี้ก็ไม่มีวันที่จะอ้าปากออกมากัดนะคะ แสดงถึงความที่เขาเรียกว่าไม่ได้มาทำอะไร ไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับเด็กผู้หญิงคนนี้ ก็หมายถึงว่าการที่เราจะมีพลังใจที่เข้มแข็งต่อสู้กับอุปสรรคของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ พลังงานในเดือนนี้นะคะ ของชาวราศีสิงห์ดีมากนะคะ ใครที่ยังมีความทุกข์นะคะ ขอให้คุณจงใช้เขาเรียกว่า strength คือพลังนะ พลังใจของคุณนะคะ กล้าที่จะเดินออกมานะคะ อย่าให้ใครเอาพลังงานของคุณไปใช้นะคะ อย่าให้เขาใช้พลังงานของคุณที่ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ก้าวเดินออกมาคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะสมหวัง คุณจะร่ำรวย ทุกสิ่งทุกอย่าง เพอร์เฟกต์มากสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ นะคะ ถ้าท่านใดมีความสนใจในเรื่องศาสตร์พยากรณ์นะคะ ทุกคืนวันศุกร์เสาร์นะคะ ก็จะมีไลฟ์นะคะใน Facebook ดูดวง by Prinnie นะคะ ตอบคำถาม สำหรับท่านที่มีความทุกข์นะคะ ตอบคำถามฟรีหนึ่งคำถามเปิดไพ่ให้หนึ่งใบนะ ก็ขอเชิญชวนนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ประสบกับความสุข สมหวังจริงๆ อย่างที่ไพ่ทำนายไว้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ